วันนี้ก็มาต้มส้มนะครับต้มส้มต้มส้มปลานิลนี้มาทำเครื่องกับใส่เกลือนะครับ ทิมเครื่องก่อนทิมเครื่องก่อน แล้วก็
ขมิ้น
ขี้มิ้นกับบัวเทียมครับใส่ลงไปนี่เครื่องต้มส้มนะครับ อืม นี่คือสูตรที่ถูกต้องนะครับต้มส้มต้องทิมเครื่องวันนี้นะครับ แต่ว่าเราขี้มิ้นไปทุบได้บัวเทียมไปทุบได้แบบนู้นไม่ร้อยครับแต่เพียตอนบื้อเลยไม่ร้อย อืมทิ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 มนะครับให้เนียน ไม่ต้องให้เนียนมาก เนียนมากครับมันไปลงในหม้อแล้ว ต่อเดียวจ้องใช่ไหม จ้องครับเอาจ้องเอาแต่น้ำมันนะครับ พอทิมเนียนแล้วก็ใส่ เกยครับเกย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 ก็ทิมบนไปเลยครับต่อเดียวจ้องตั้งเครื่องตั้งเกยเลย อืมใส่แล้วก็ทิมให้มันเข้ากันกับเครื่องแล้วนะครับ ไม่ยากกับเมนูต้มต้มอ่าเนี่ยพอทิมเนียนเลยครับเฟกมันได้จ้องตัวเดียวต้องเอาจ้องเอาแต่น้ำมันนะครับจ้องเอาแต่น้ำมันอย่างเดียว อืมนี่เป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มจากนะครับจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่ สุดยอดเลยแต่น้ำส้มจากนี่แต่ต้องเลือกเจ้าแล้วกันนะมันเป็นเจ้ากันเจ้าตีร้อยนะครับมันมีไม่กี่เจ้า อืมเนี่ยจ้องกับจ้องจ้องเอาแต่น้ำมัน
ยัง
อย่างเลื่อยไปเอาแต่ไหนมั้ง
มออยู่บ้านนี้ไหม
เนี่ยสอบอยู่
ล้างครกกับน้ำล้างครก
หืม อืม ไม่ต่ำมากอะต่ำแบบนี้ตัว
ทำไมทำไมหน้าเละ
สองกับสอง
มีใครไม่เอาอะไรมั้ง
โอ้ยถ้าหายกาลุยจะกินกับรุ่นก็ไม่เม็ดเลยแต่มัน
อืม
เบื่อหลัดเร็วเลย อืม
อ่านี่สีน้ำนะครับสีน้ำที่ว่าตรองเดียวนะ อ่าปรุงไว้ได้เลยนะครับใช้รสดีครับ น้ำตาลทราย สามช้อน แล้วก็วัตถุดิบหลักนะครับน้ำส้มจากครับ ใส่เลย นี่น้ำส้มนะครับตัวที่ทำให้เปรี้ยวนะครับคือน้ำส้ม คุณบางอื่นนะจะไม่ดูจัก รอปรุงกับตัวเดียวใส่ปลานะครับใช้ปลานิ่นครับวันนี้ เมนูภาคใต้บ้านเราครับปรุงด้วยกันใส่ปลาครับทีนี้ อืม ทีนี้ก็รอมันปรุงเนื้อปลาทุกแล้วก็โอเคเลยทีนี้รสชาติป้านปรุงแล้วครับปรุงแล้วปรุงแล้ว
กันต้องไปทางบ้านนะบอกว่าไกลหนีทึกตึงกัน อยู่มันดูเลยว่าจะต้องไปนู่น
สวัสดีครับ <coughs> แก้วแล้วครับวันนี้ จะมี ผัดหมูกับวัวตัวแล้วก็ใส่กีปรุงแล้วนะครับแล้วก็มีนี่ มันได้เลยแกงกับเรียกว่าแต่ว่าเม็ดเลยเดียว แกงน้ำเกลือครับใส่ที ปรุงปลากับปรุงปลามาจากน้ำเกลือปรุงปลาได้ที อันนี้ก็เมนูเด็ดนะครับ ต้มส้มปลานิลครับต้มน้ำส้มจากนะครับนะอืม โอ้ คนบางอื่นอาจจะไม่รู้จักนะครับน้ำส้ม นอบดูต่อนัก มันเรื่องเรื่องมันทำใจสุกกว่าดิง อันนี้ดูต่อเบากับ กินกับ อืม อืม ไม่กวาดเลยดูตอนนี้กินตังเปลือก ชาวแกง ปรุงปลาได้ทีก่อนครับ สุดยอดเลยมวยปรุงปลาได้ที เถิดน้ำต้มร่ม กินผัดหมูก่อน <coughs> บรรยากาศเช้าๆนะครับนะ ใครเล่นแล้วเนี่ยก็ไปตักข้าวมากินพร้อมกันได้นะครับ อืม สุดเบอร์ <coughs> กินน้ำเบอร์กับสุดเบอร์ ตัวบอกแบบ เยอะว้าไก่กับมันกวน อืมถูกก็ ถูกตัว ชิมเนี่ยปลาก่อน อืม ปลาพี่เอามาใกล้นะครับมาจากบ่อจดมา เหนือมันว่าน น้ำต้มจางในกลิ่นรอบมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ สุดยอดเลย ลมบัดงาลงเลย อืม สุดยอดเลยครับ วัก เรือวักเดียวอะไรวันนี้ สุดเบอร์ครับสุดเบอร์ อืม กลางไป เกี่ยวปูปลาร้อยกาดต้มต้มกันร้อยกาด เม็ดนะครับ โรย อืมอืมอืม เฮียปลากับบองดีดอง จุดเบอร์จริงแต่ยังขับข้าวมันเราร้อยไป อืม ควักกับเรียบร้อย อืมเลย ร้อยกับดูซอ ฝั่งจากเลี้ยงนาร้อยกับฝั่งเลี้ยงกี่ร้อยไหม ช่วงนี้กับข้าวกันไม่ได้กดได้ทำกันมากุ้น เพราะว่ากุ้นมันลงบ่อยกับถึงบ่กุ้นตกกลางกันนี่มันลำบาก อืม สุดยอด มันเปรี้ยวแต่มันหอมกับน้ำส้มจัง ต้มต้มจำใจใจน้ำส้มไหมไม่มีน้ำส้มจากกับ ไม่ต้มน้ำต้มกับเบียร์กับต้มได้ทั้งปีนะครับแต่ว่า ความรูดมันจริงๆของคนใต้มาดอคือใจน้ำส้ม อืม ก็กินมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ ไม่ได้ครับเรียบร้อยหนึ่งจาน หัวมันกับจุ๊บ อืม หัวมันครับหัวปลานิลมันมาก อืม อืม จัดที่นะครับรับเมนู ปลานิลต้มน้ำส้มจากกับหรือว่าปลาต้มส้มนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับช่องก้อง ป.ปิง เอ็มซี เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามชมกับทางช่องก้อง ป.ปิง เอ็มซีสำหรับวันนี้ก็ลาไปเป็นตอนนี้ครับผม สวัสดีครับ